สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับเป็นรุ่นสร้างศาลหลักเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับออกปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเป็นเนื้อทองแดงรมดำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันถึงหลักพันต้นนะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยเหรียญรุ่นนี้จะมีด้วยกันสามเนื้อนะครับผมมีเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันถึงหลักพันต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมผมจะดูนะครับบริเวณตรงตะแกรงนะครับผมตรงนิ้วเท้าท่านเนี่ยจะมีตะแกรงนะครับผมเป็นเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมาหลายๆเส้นอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงนิ้วเท้าท่านนะครับผมบริเวณตรงพื้นตรงนี้นะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยแพงนะครับผมมูลค่าเนี่ยหลักแสนถึงแสนต้นเลยนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะพื้นเส้นลวดอักขระเนี่ยจะเป็นลักษณะปุ่มๆนะครับผมกลมๆปุ่มนูนขึ้นมาบนพื้นเส้นลวดอักขระนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณอักขระนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้เห็นไหมเส้นลวดอักขระเนี่ยลักษณะเส้นลวดเนี่ยจะมีปุ่มนะครับนูนขึ้นมาบนเส้นลวดอีกทีหนึ่งนะครับผมลักษณะเห็นไหมบริเวณตรงนี้จะเห็นชัดเลยนะปุ่มลักษณะแบบนี้นะครับเขาจะนูนขึ้นมาบนพื้นเส้นลวดยันนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างนะครับผมตรงพื้นตรงกลางบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีตัวต่อโค้ดนะครับผมลึกลงไปเป็นร่องน้ำลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตัวตอกนะครับผมลักษณะตัวต่อโค้ดนะครับผมก็จะเป็นร่องน้ำนะครับลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมตัวตอกเนี่ยก็จดจำให้แม่นนะครับลักษณะนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมจะมีปุ่มนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับแล้วข้างๆเนี่ยจะมีรอยเหนอะๆนะครับผมบริเวณตรงพื้นนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะมีปุ่มนะครับลอยขึ้นมานะครับผมบนพื้นเหรียญนะครับเป็นปุ่มนูนคมขึ้นมาเลยนะแต่บริเวณด้านข้างเนี่ยจะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงสระอุนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นสระอุมีขีดเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงสระอุนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้เห็นไหมจะมีขีดนะครับผมสระอุนิดนึงนะครับเป็นขีดสั้นๆเท่านั้นนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะนะครับมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นเนี่ยก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับแต่พื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงนะครับผมแล้วขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะแบนลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนเห็นไหมพื้นด้านในเนี่ยจะตึงนะด้านนอกเนี่ยจะเป็นรอยเหนอะๆนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะของพื้นเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าอาจจะไม่แพงมากนะครับหลักพันถึงหลักพันต้นนะครับผมแต่ก็มีมูลค่าในตลาดนะครับผมแต่ถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยจะแพงมากนะราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นเลยนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับใบหน้าของท่านนะบริเวณใบหน้าของท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วบริเวณนะครับผมตรงลำตัวเนี่ยเห็นไหมครับก็จะเป็นเส้นลวดนะครับหนาๆเบอร์ๆลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆนะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมบริเวณด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตัวนอนหนูนะครับผมอาจจะมีเส้นลวดนะครับเกยขึ้นไปนะครับเฉียงขึ้นไปด้านในบนพื้นเหรียญนะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะบริเวณตัวนอนหนูนะครับตรงกลางเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงขึ้นไปนะครับผมเกยขึ้นไปบนพื้นเหรียญด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงปลายยันนะครับผมเส้นลวดตรงปลายยันเนี่ยเขาจะติดกับขอบลวดนะครับที่เป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงปลายยันนะครับผมมุมด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมเส้นลวดเนี่ยเขาก็จะติดเชื่อมติดกันนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดขอบยันนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตัวไม้ม้วนนะครับผมตรงเส้นลวดตรงปลายนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะเกยนะครับผมลงมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงตัวไม้ม้วนนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้ตรงปลายเส้นลวดไม้ม้วนเนี่ยเห็นไหมครับจะเกยลงมานะครับผมบนพื้นเหรียญเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัวทอทหารนะครับผมตรงหัวเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณเส้นลวดตัวทอทหารนะครับผมบริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับตรงปลายหัวเส้นลวดเนี่ยนะครับจะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงปลายกระหนกนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมตรงปลายเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับแล้วหักไปทางขวาเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมตรงปลายเนี่ยนะครับผมจะเป็นปลายแหลมนะครับผมแล้วหักไปทางขวาเล็กน้อยเฉียงขึ้นไปข้างบนนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับผมรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับมุมด้านหลังเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะนะครับมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะแต่ด้านในเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมด้านนอกจะเห็นชัดเลยนะครับผมตรงพื้นกระหนกเนี่ยเห็นไหมจะเป็นรอยเหนอะๆนะครับแต่ด้านในเนี่ยจะตึงเป๊ะเลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะของพื้นผิวเหรียญนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเห็นไหมครับพื้นด้านในเนี่ยจะตึงนะครับผมเส้นลวดนะครับกระหนกเห็นไหมครับจะเป็นรอยเหนอะๆนะครับเป็นปุ่มๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับผมผมก็ยินดีรับเช่านะแต่ถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยมูลค่าจะแพงมากนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นเลยนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระตรงกลาง บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมเห็นไหมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมานะครับผมเส้นลวดบนยันเนี่ยจะไม่ค่อยตึงมากนะครับผมอาจจะมีรอยเหนอะเนอะบ้างเล็กน้อยนะครับผมบริเวณตรงกลางลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมลักษณะนะครับอาจเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะถ้ามีเนื้อทองคำเนี่ยผมก็รับเช่านะครับแพงนะหลักแสนถึงแสนต้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยตัวตัดเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับผมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือมุมนะครับตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะถ้าไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับอันนี้ก็คือมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายถ้ามีแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะบริเวณนะครับหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวานะถ้ามีแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่านะถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยมูลค่าแพงนะครับผมราคาเนี่ยหลักแสนถึงแสนต้นนะแต่เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยหลักพันถึงหลักพันต้นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับตรงมุมฝั่งขวาลักษณะการตัดนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมอาจจดจำให้แม่นนะครับการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ